สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกท่าน มาดูบนกันอีกสูตรพรุ่งนี้ต่อล่าง 3 คลิป กลับมาบนอีก 3 คลิปสรุปจบ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย มันจะมา7มา8อีกไหมงวดนี้ แต่ทำหวยมีแต่7ติมแต่8อีก จะเปลี่ยนเอา4 5มาลงเลย ก่อนไปดู เอ้ยเลขมัน3แล้วนะคะ บน8 7 6 9 7 8ล่างมาที่7 7เราไม่ได้ใช้เยอะเนาะ บวกไม่ได้บวกเพิ่ม แต่แสนบวก1บวกเพิ่ม ก็คือ8บวก7 8บวก7บวก1 8บวก7เท่ากับ5 9บวก4เป็น9ไม่ได้บวก8 8เป็น16 7 8 5 6 5 7 5 8 9 6 9 7 9 8หลักร้อยก็คือ7 2 14บวก7บวก9 0 2 6 0 2 6นี้มันส่วนที่6เนาะส่วนที่6 0 9 6 2 9 6 6 9 6โอเคได้อยู่ นึกว่ามันเต็มจอ ย้อนหลังถูกหมดนะคะ FC แต่ต่อไปมันจะเข้าไหม <laughs> สุดยอดเลขอะไรฮะ ทำย้อนหลังนะแม่นมากเลย 05 96 96 ล่างมาที่61บวก1คงที่0บวก5 0บวก5บวก1ได้5 5บวก4ได้9ได้6 7 8เดี๋ยวลืมตูดขึ้นไป 5 6 5 7 5 8 9 6 9 7 9 8 0บวก9บวก9 8 0 2 8 2 4 8 2 6บวก8 0 6บวก2บวก4 8 0 4จับคู่ก็คือ8 9 8 0 9 8 4 9 8เอามาใส่ทั้ง3ตัวนะแต่มันชนตัวนี้ เอามาใส่ให้มันเยอะ ตัวเดียวมันเหงา <laughs> เลขเอาไปที่98หลักร้อยเข้าดีดิ สามหางนี่เข้าดี สุดท้าย3 4 5 8 9 8 8 7โอ้โหสุดยอดเลข8 9 8 6 9 6 9 6 9 6นี่ อันนี้ดีนะนี่9 6 9 6 6 1อันนี้58 98 78มันไปคนละทางอยู่ 3บวก4 3บวก4บวก1 7 8 8 9 0จับคู่ก็คือ7 8 7 9 7 0 8 8 8 9 8 0น้ำยังมาปนเปลี่ยนเป็นตัวเก่าอีก 8 9 8 0 8เราจะไม่เอาอีกแล้วนะ แต่ก็กันไว้ก็ดีเนาะ สีหางนี้ หลักร้อยของเราใช้ นี่ หมื่นสองครั้ง10 1ครั้ง10 10 1ครั้งบวก9คงที่4 2เป็น8บวก9บวก9 8 16 6 7 8 8 9 4 11 12ไปเด่น ชนที่6เยอะดิ จะเอาที่6 7 9 6 7 0 6 8 0 6 8 9มาอีกเลย 8 0 8 7ดีกว่าเลยเนาะ เอาหลักร้อยมันชนที่6นี่ ต่อมาก็คือ8 7 9 2 7 9มาที่7 9 7 9 7 0เนาะ7 9 7 0 7หลักร้อย7มาตัวเดียวนะ มันจะมี6 7 1แต่7ติดมาตัวเดียว เอา7ตัวเดียว7 8 7 9 7 0มันออกไปแล้วได้7 8 8 9ก็ออกไปแล้ว8 8อย่าง6 7 9 6 7 0 8 2 2 7 9 8 7 9เอาเน้นตัวนี้แหละ79นี่แหละ ลอง70กันไว้ อย่าเผลอ88เนาะ มันออกมาหามแล้ว มันจะบอกออกเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนี่มัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น เลขมันจะมาตัวเก่า เอาตัวเดิมบวกคือเก่า0 บวก 5 บวก 1ก็ได้6 7 8เนาะ8 บวก 7 บวก 1มันก็ได้6 7 8อันนี้บุคคลละเลขก็มาลงตัวเดียวกัน แต่890นี่ก็มาลงตัวเดียวกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่ไปลุ้นจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลงล่างกันต่ออีก3คลิป <laughs> คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า